สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างมาอยู่กับนี่คือปลั๊กไฟนะคะ ตรงปกเลยนะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่อะค่ะ ที่มันมีปลั๊กส
สามขา
ามขาแบบนี้ค่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าฝั่งไหน N ฝั่งไหน L แล้วปลั๊กพวกเนี้ยมันมาเสียบทั่วไปได้เลยไหม หรือเราจะต้องทำปลั๊กแยก แล้วข้อดีของการทำปลั๊กแยกกับปลั๊กรวมมันต่างกันยังไง แล้วทำไมจะต้องมีปลั๊กแยก เดี๋ยวมาดูกันค่ะ จะมาบอกวิธีต่อปลั๊กนะคะ เพราะว่าตอนนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนมากนะคะ จะมีแต่ปลั๊กแบบนี้ แต่ปลั๊กเดิมเราที่ติดบ้านเราจะเป็น2รูทั่วไป ตัวนั้นได้ไหมคะ
จะเป็นสองรูก็มีนะครับเดิมๆนะ
พี่ทอง เดี๋ยวเมียช่างจะเอาตัวอย่างให้ดูเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งมันเสียบไม่ได้ ถ้าแบบนี้มันเสียบไม่ได้ค่ะเดี๋ยวจะให้ช่างทองช่วยอธิบายเนาะ คลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะเป็นประโยชน์มากๆเลยกับทุกบ้านทุกบ้าน
ตัวนี้มันจะไม่มีที่เสียบนะ
ทุกบ้านเลยนะคะเนาะ ปลั๊กไฟมีทุกบ้านอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ ก็รับชมจนจบคลิปได้ประโยชน์แน่นอนจ้า
ตัวนี้เราก็จะมาดู ขาที่เขาให้ต่อนะครับ ฝั่งนี้เป็น N นะ
เดี๋ยวนะช่างทองโฟกัสไม่ได้อะไม่เห็นเดี๋ยวนะ
โฟกัสเห็นไหมครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมเขียน ให้แล้วกัน
ให้ช่างทองช่วยเขียนให้ แล้วตัวหนังสือเขาอยู่ตรงไหนคะ
N นะครับ
เดี๋ยวนะ
นี่นะครับ N นี่ L นะครับ นี่ L
เห็นไหมคะ เนาะคือถ้าภาพจริงอ่ะมันจะเห็นอยู่นะ
ส่วนตัวนี้คือ E นะครับ ส่วนตัวนี้คือสายกาวนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้คือกาว ตัวนี้คือกาว นี่นะครับ ขั้นตอนการต่อ ตัวนี้เป็นกราวนะครับ อย่าไปหลงเอาไฟเข้านะครับ เพราะว่า อาจจะช็อตได้นะ
ตัวที่ช่างทองจิ้มอยู่เป็นกราวนะคะ อย่าเอาไฟเข้านะคะ อย่าหลงนะ จะทำให้ไฟ ให้ปลั๊กช็อต ไฟช็อต
ใช่ครับ
ได้เลยนะคะ เนี่ยตรงนี้ค่ะ เป็นกราวนะคะ
ตัวนี้ก็เป็น N ตัวนี้ก็เป็น N นะ
ฝั่งนี้เป็น N ค่ะ ปลั๊กตัวนี้จะมีขายทั่วไปนะคะ แล้วก็ส่วนมากตอนนี้จะเป็นรุ่นนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ
อันนี้จะเป็น L นะครับ
ฝั่งนี้จะเป็น L นะคะ
เป็น L ก็คือ
ส่วนปลั๊กสายไฟเราจะรู้ได้ยังไงคะ
เป็น L ก็คือสายลายนะครับ สายลาย
L ก็คือสายลาย
สายลายก็สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็เอาสีน้ำตาลเข้าไปเลย นะครับ ส่วนตัว นี้ก็จะเป็น นิวตันนะครับ
ฝั่งนี้เป็นนิวตันนะคะ เป็น N จ้ะ
นะครับ ส่วนมากเดี๋ยวนี้ปลั๊กไฟจะมาเป็นรุ่นนี้นะครับนี่นะวิธีต่อก็คือน็อตข้างๆ2ตัวนะตรงกลาง เป็นดินนะครับ ถ้าบ้านไหนมีสายดินก็ต่อเข้าไปนะครับ ต่อเข้าไปคือรูนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกราวนะครับเนี่ยนะ เป็นสายกราวนะ หรือบ้านเราเรียกว่าสายดินนะครับ
ถ้าภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าสายดินนะคะ ถ้าบ้านไหนมีก็ค่อยต่อเนาะ
แล้วก็ นี่นะครับ
ปลั๊กนี้ช่างทองจะทำเพื่อเอาไปเสียบใช้ตู้เย็นนะคะเนาะซึ่งการที่เรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ถ้าเราแยกปลั๊กแล้วมีเบรกเกอร์ด้วยจะดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเมียช่างอาจจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ FC แล้วก็เพื่ออธิบายว่าถ้าเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ขนาดนี้เราจะใช้ปลั๊กแบบไหนนะคะ ต้องต่อยังไงเนาะเดี๋ยวจะให้ช่างทองช่วยอธิบายอีกคลิปหนึ่งนะคะ ถ้ามีโอกาสนะ เมียช่างจะทำให้ดูนะคะ ใครอยาก ชมก็ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ
นะครับ แล้วก็ปิดฝาเลย
คลิปนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะคะ คนที่รู้แล้วก็ ดีเลยค่ะ เป็นคลิปแบ่งปันนะคะ
แล้วก็ ตัวนี้จะถูกทางแล้วนะครับแล้วก็ นี้เราก็จะมาลายเห็นไหมครับเห็นแสงไหม
นี่ค่ะ มีไฟแล้วนะคะ
นี่นิวตันนะ โอเค เห็นไหม
เห็นค่ะ เห็น ฝั่งนั้นเป็นลายนะคะ
เราก็เสียบได้เลยนะครับ นี่นะ ตัวนี้ก็จะมี สอนบอกกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนิวตันนะ ครับ
เห็นไหมคะ N
ตัวนี้ L นะ
L แล้วก็ตรงนี้ก็คือสายดินห
สายดิน
รือสายกราว
สายกราว
หรือปลั๊กเนาะมันเป็นขาเนาะมันมี3ขา
แล้วก็เปิดทำงานเลย
เราก็เปิดเครื่องทำงานเลย นี่ค่ะ มีไฟขึ้นแล้วค่ะช่างทองคือเขาทำงานแล้วเห็นไหมคะเนี่ยเสียบก็ติดแล้วค่ะ เครื่องก็ทำงานแล้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนมากนะคะจะมีปลั๊กแบบนี้นะ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างตู้เย็นทีวี พัดลม เครื่องอบเตาอบนะคะ จะเป็นปลั๊กที่มาตรฐานแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งมันดีกับผู้บริโภคนะคะ มันดีกับคนที่ใช้นะ เพราะว่าเขามีสายดินมาให้ด้วย ป้องกันไฟดูด ป้องกันไฟรั่วนะคะเนาะเพราะว่าเครื่องใช้พวกนี้มีสิทธิ์ที่เขาจะชื้น ถ้าชื้นก็มีสิทธิ์ที่เขาจะไฟดูดไฟกระพริบได้เนาะเพราะฉะนั้นก็สำคัญมากค่ะ คลิปนี้ก็มาบอกประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาเตาอบไปอบไก่ให้ลูกชายแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝากแชร์ด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ